สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สำหรับคนโสดนะคะ เรารู้สึกว่าคนโสดในช่วงนี้เนี่ย คุณค่อนข้างแฮปปี้นะกับการใช้ชีวิตแบบโสดๆ คุณได้รับความรักมาจนรู้สึกว่ามันเต็มอิ่มมากๆจากครอบครัวจากคนรอบข้างนะคะ ทุกๆคนเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นที่รัก ไม่ได้มีใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องไปขวนขวายหาความรักจากคนข้างนอกมาเติมเต็มเรา คุณเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะกับอิสระที่เราได้รับ คุณมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่เราต้องการอยากจะใช้ อยากที่จะไปทำความฝันให้เป็นจริงก็สามารถทำได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคิดถึงว่า เอ๊ะ แล้วอีกคนนึงจะรู้สึกยังไง อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้เป็นคำถามที่ คุณต้องหาคำตอบอีกต่อไปนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าคุณเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยน่ารักมาเยอะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาของความเชื่อใจเกิดขึ้นนะ คุณมักจะไปเจอกับคนที่เหมือนกับมีแฟนอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วเข้ามาติดพันเรา เข้ามาให้ความสนใจเรา แต่ไม่ยอมบอกความจริงกับเราว่าเออ มีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วทำให้เหมือนกับพอคบกันไปนานๆ พอเราเองก็คิดจะจริงจังอ่ะ เขาก็ทำให้เราอ่ะเสียใจนะคะ แล้วมันกลายเป็นว่าตัวเราก็มีบาดแผลละ ทีนี้เราไม่ค่อยกล้าที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใคร เราค่อนข้างที่จะมีกำแพงในเรื่องของความรักนะคะ แต่อยากจะบอกนะว่าในช่วงนี้เนี่ย คุณจะมีคนเข้ามานะคะ แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยเหมือนกัน คนคนนี้นะคะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุดินได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุม คนคนนี้เนี่ยลักษณะนิสัยของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับมีความตรงมากๆเลยนะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่พูดเพราะ อ่ะ ต้องบอกงี้ก่อน ลักษณะนิสัยของคนคนนี้เนี่ยออกแนวเถนตรงมากๆ คิดยังไงพูดอย่างนั้น คนคนนี้ซ้ายก็ว่าซ้ายขวาก็ว่าขวา คือจะไม่มีการที่แบบมาปากหวาน แต่ว่าข้างในคิดร้ายกับเรา ไม่ คนคนนี้จะไม่ใช่คนลักษณะแบบนั้นนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบมีความตรงมากๆ และไอ้ความตรงของเขาตรงนี้แหละ ก็อาจจะทำให้คนหลายๆคนมองว่าเขาอะเป็นคนน่ากลัว ไม่ค่อยอยากที่จะคุยอะไรกับเขา เพราะว่าความตรงตรงนี้จะไปทำร้ายจิตใจ นะคะ แต่ว่าเป็นคนที่เหมือนกับเขาไม่มีอะไรข้างในจริงๆอะคือถ้าสมมติว่าเขาไม่ happy เขาก็พูดออกมาตรงๆเลยว่าเขาไม่ happy กับอะไรนะคะ แต่คนคนนี้เขาไม่ใช่คนคิดร้ายกับคนอื่น เขาเป็นคนที่แบบใจดีมากๆ เป็นคนรักครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ ค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องการหาเงินนะ คนคนนี้มีไอเดียมีความคิดในการหาเงินอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นคนที่อดออมเก่ง เป็นคนที่ชอบเอาเงินเนี่ยเก็บเอาไว้แล้วไปลงทุน ทำให้ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของเขา เราคิดว่าคุณน่าจะได้เรียนรู้นิสัยดีๆแบบเนี้ยจากคนคนนี้มา แล้วเขาเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่น่าจะเข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยมีการเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปในทิศทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิม นะคะ เขาจะเข้ามาเป็นเหมือนเพื่อนให้กับคุณ เป็นเหมือนใครบางคนที่คุณสามารถที่จะ ร้องขอความช่วยเหลือได้ เป็นคนที่คุณเนี่ยสามารถเล่าเรื่องทุกๆอย่างในชีวิตของคุณให้เขาฟังได้ ความรู้สึกที่คุณจะมีกับเขาอ่ะ มันจะเป็นความรู้สึกสบายใจ เป็นความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะพึ่งพาคนคนนี้ได้ เราสามารถที่จะอ่อนแอกับเขาได้ โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมา judge เราหรือว่า เราไม่ต้องกลัวว่าเขาเอาจะ เอ่อ เขาจะเอาเรื่องของเราอะไปคุยให้คนอื่นฟัง เพราะอย่างที่บอกคนคนนี้เป็นคนที่ตรงมากๆนะคะ ถ้าคุณบอกเขาบอกว่า เฮ้ย ขอร้องนะ อย่าเอาเรื่องของเราไปเล่าให้ใครฟัง คนคนนี้ก็คือโอเค ไม่เล่า ไม่ปิปาก ไม่อะไรเลย คือทำตามที่เราขอทุกๆอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ย มันจะออกแนวเหมือนกับเป็นเพื่อนกันไปก่อน การเข้ามาของเขาอะตอนแรกๆอะเรามองว่าคุณอาจจะไม่ชอบเขาด้วยซ้ำนะ เพราะอย่างที่บอกอะคนคนนี้เป็นคนพูดตรง แต่ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยลองเปิดใจนะคะ คุณจะเห็นว่าไอ้คำพูดที่มันตรงๆ คำพูดที่ออกแนวแบบเสียดหัวใจอะมันมีความจริงอยู่ในนั้น แล้วคนคนนี้ไม่ได้มีพิษไม่ได้มีภัยอะไรเลยนะคะ คือมันเหมือนกับก็ต้องพิสูจน์ใจกันไปก่อน แต่เป็นแคนดิเดตที่ดีมากๆเลยในการที่ จะให้ความมั่นคงกับคุณได้ จะให้สถานะกับคุณได้ ด้วยเนื้อแท้ของคนคนนี้เขามีเอ่อ mindset เกี่ยวกับครอบครัวดีมากๆนะคะ ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลย เพราะว่าจากที่เราเห็นนะ คนคนนี้เป็นคนที่ถ้าได้คบใคร เขาเป็นคนจริงจังกับความรักมากๆ ไม่ใช่เป็นคนที่แบบเข้ามาเล่นๆ หรือว่าคิดว่าความรักเป็นเรื่องสนุกๆ ไม่ คนคนนี้คือถ้าได้คบแล้ว เขากะยิงยาวเลยอะ คบกันไปแบบแต่งงานมีลูกสร้างครอบครัวด้วยกัน คือจุดมุ่งหมายคือเขาไปด้านตรงนั้นเลยนะคะ เขาจะไม่มีมาแบบ อุ้ยมาคบกันแค่เล่นๆ หรือว่าให้แบบหายเหงา ไม่ คนคนนี้ไม่นะคะ เราเลยรู้สึกว่า เอ่อ คุณน่ะเจอกับความรักที่มันหนักๆมาเยอะแล้ว ถ้าสมมุติว่า ลองเปิดใจกับคนคนนี้ดูอ่ะ มันน่าจะทำให้คุณมี เอ่อ ความรักที่มันดีขึ้นกว่าเดิม ได้สถานะ ได้ความมั่นคงอย่างที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle หน่อยนะคะ ว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเราเพิ่มเติมอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ที่เราได้คือไพ่ Guide คนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนให้กับเรา เข้ามาเป็นใครบางคนที่เราสามารถปรึกษาได้ทุกๆเรื่อง เขาเป็นคนที่มีความชาญฉลาดมากๆเลยนะ เป็นคนที่มีความรู้รอบตัวเยอะ เป็นคนที่ออกแนวเหมือนเนิร์ดอะบางทีนะคะ คือถามอะไรไปคนคนนี้สามารถตอบได้หมด และการตอบของเขาว่าเขาเป็นคนรู้ลึกรู้จริง ไม่ใช่คนที่เหมือนกับพูดไปอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย ไม่ คนคนนี้เนี่ย ถ้าเขาจะพูดนะ เขาจะไปเรียนรู้ทุกๆอย่าง เขาต้องรู้ลึก แล้วก็คำพูดที่เขาพูดออกมาเนี่ย มันเป็นคำว่าแบบต้องถูกต้องอะ ถ้าไม่ถูกต้องคนคนนี้เขาจะไม่พูดเลยนะ มันเลยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าการที่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตอะ มันก็เป็นเหมือนกับเรื่องดีๆ ที่คิดว่าเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ Calling in your soulmate ตัวของคุณเองเนี่ยผิดหวังกับในเรื่องของความรักมาค่อนข้างเยอะนะ ดูสิ ดูจากไพ่นะคะ มีทั้งไพ่ห้าถ้วยนะ แล้วก็มีหลายๆใบนะ ห้าดาบเองก็ขึ้นมานะคะ เจอกับความรักที่ผิดหวังมาค่อนข้างเยอะ เจอกับความรักที่มันไม่ลงเอยด้วยดีมาค่อนข้างเยอะ จนทำให้ตัวของคุณเนี่ย บางคนถึงกับขั้นแบบไปร้องขอไปขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะว่าเออเราอยากที่จะได้เจอกับใครบางคนที่เขาเกิดมาเพื่อเราจริงๆ อาจจะมีการขอแบบให้ตรงตามลักษณะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยเรามองว่ามีนะ มีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างตรงตามที่คุณขอ แต่ก็มีบางลักษณะนิสัยที่เราคิดว่าก็ต้องปรับจูนกันไปอะ ถ้าสมมติคิดอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็คนนี้เราคิดว่าเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาจริงๆ Romantic feelings นะคะ การเข้ามาของคนคนนี้เนี่ย เขาเข้ามาแบบจริงจังนะ คือถ้าเขารู้สึกดีกับคุณ รู้สึกว่า อุ๊ย มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปอีกก้าวหนึ่ง คนคนนี้เขาก็พร้อมที่จะบอกคุณเลยว่าชอบคุณนะ แล้วเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คือจะไม่มีการมาแบบปล่อยเบลอ หรือว่าให้เราคิดไปเอง ให้เราไปนั่งเครียดไม่ คนคนนี้จะแสดงออกแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ เป็นแบบพวกคลั่งรักอะคนคนนี้นะ Make the effort นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการที่คนสองคนต้องพยายามด้วยกันทั้งคู่ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถไปต่อข้างหน้าได้ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะเวลาเรามีความรักเรามีความสัมพันธ์ ถ้าเราอยากที่จะเห็นความสัมพันธ์มันเติบโต เราก็ต้องมีการรดน้ำให้ต้นไม้มันแบบไปต่อใช่ไหมมันไม่สามารถที่จะแบบอุ้ยให้คนอีกคนนึงอ่ะเขาเป็นฝ่ายวิ่งตามเราคนเดียวไม่มันไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการอ่านนะสำหรับคนโสดยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ ถ้ามันดีก็ดี แต่ถ้ามันไม่ดีการอ่านตรงนี้ก็ขอให้คิดว่าโอเคฟังแบบสนุกสนุกกันไปนะ สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงนี้นะคะ มันไม่มีอะไรที่เป็นจุดกึ่งกลางเลย ถ้าในวันที่มีความสุข มันก็จะไปแบบพีคสุดๆเลย มันก็จะมีความสุขแบบสุดๆ แต่วันไหนที่มันดาว มันก็ดาวจนแบบ โอ้โห คุณรู้สึก ต้องฟังเพลงเศร้าอ่ะ เออ ต้องฟังเพลงเศร้าทั้งวันอ่ะ คือมันเป็นอย่างนั้นไปเลย คือมันไม่มีอะไรที่ มันหา จุดกลางได้เลยในความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ แล้วตัวของคุณเนี่ยเจอกับอะไรหลายๆอย่างมา จนทำให้มันเกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าจะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้ดีนะคะ ตัวของคุณเนี่ย เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าค่อนข้างใช้ใจนะ ทุ่มเทมากๆเลย ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจ พยายามที่จะให้คนคุยของเราเป็น exception ของเรา คือเป็นข้อยกเว้นของเรา แต่เวลาผ่านไปมันเหมือนกับเราก็เก็บสะสมเอาความรู้สึกที่มัน negative นะคะ การกระทำของคนคุยของเราหรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะ มันมีความรู้สึกเสียใจ มันมีความรู้สึกไม่พอใจอยู่ในนั้น ที่ทำให้เราเลือกที่จะโอเค เราอาจจะไม่ได้อยากให้โอกาสคนคนนี้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ อาจจะยังมีการให้โอกาสอยู่แหละ แต่คือเราก็ไม่ได้เปิดใจให้กับเขามากขนาดนั้นแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่ จากเมื่อก่อนน่ะ คุณให้ความสำคัญคนคนนี้เต็มร้อย ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ แทน แล้วสาเหตุที่มันมันเหลืออยู่แค่เนี้ย มันมาจากการกระทำของเขา มันมาจากสิ่งที่เขาทำให้เรารู้สึก เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนสำคัญขนาดนั้น เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นเหมือนหนึ่งในตัวเลือกของเขา เขายังมีความรักสนุกมากๆ เขายังไม่ ไม่ ไม่สามารถที่จะแบบ settle down ได้อะคนคนนี้ทำให้เรารู้สึกแบบนั้น แล้วมันกลายเป็นว่าตัวของเราเองก็มานั่งคิด แล้วมานั่งรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้ามานั่งคิดจริงๆแล้วอะ ตัวเราไม่ได้มีอะไรที่มันแย่เลยนะ ในชีวิตของเรา เราก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จอย่างพอสมควรเลยอะ เราก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งไล่ตามใคร เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้องขอใคร กับคนคนนี้ บางทีเวลาทะเลาะกัน หรือว่าเวลาที่มีปัญหากันเรายอมเขา เพราะเราชอบเขาจริงๆ เราอินกับความสัมพันธ์จริงๆ แล้วเรายอม เพราะเรายังอยากให้คนคนนี้อยู่ในชีวิตของเรา แต่ความจริงแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนคนนี้ก็ได้ เราก็ยังสามารถอยู่ได้ มันเหมือนกับมันเป็นจุดที่คุณค่อนข้างที่จะ realize ขึ้นมาแล้วว่า เออ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ก็ได้นะ สามารถไปเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตของเราก็ได้ มันมันกลายเป็นอย่างนั้นไปนะคะ จากเมื่อก่อนที่แบบเราอินมากๆ จากเมื่อก่อนที่แบบโอ้โห เราอินมากๆ เราคลั่งรักมากๆ เราแบบทุ่มเทอ่ะ คือ ทุ่มทุกอย่างให้ทุกอย่างเวลาให้ความสำคัญ ถ้าเขาเท็กซ์มาตอนไหนคือเราพร้อมตอบตลอด มันเป็นในลักษณะนั้น ตอนนี้คือความเสียใจความรู้สึกว่าเราโดนถูกละเลยอะไรทุกๆอย่างอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราหันกลับมารักตัวเองมากขึ้น เรามีสติในการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ คนที่เราคุยได้อยู่เนี่ย เขาสามารถเป็นชาวธาตุดินได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม เรามองว่าเขาเห็นนะ เห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณ และเขารู้สึกว่าไม่ได้ ไม่ให้คุณไปนะคะ คือคนคนนี้ เขารู้สึกดีกับการที่มีคุณอยู่ในชีวิต เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยแหละ แต่เขาเองก็ไม่ได้พร้อมอะในการที่จะให้สถานะหรือว่าให้ ให้พื้นที่ในชีวิตของเขานะคะ แต่เขาก็ยังไม่อยากเสียคุณไป เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งที่เขายังอยากที่จะมีอยู่ในชีวิตและยังอยากที่จะให้เราสองคนเนี่ยมีการคุยกันมีการติดต่อกันเหมือนเคย ไม่ได้อยากให้มีการตัดความสำคัญหรือว่าไม่ได้อยากไปเป็น second choice ของคุณนะคะ เขาอยากเป็น first choice นะ เขาอยากเป็นคนแรกที่คุณคิดถึงเสมอ มันออกแนวแบบ มีการให้แล้วก็มีการรับที่ไม่เท่ากันเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ และเขาเองก็ยังมีนิสัยที่บางทีอ่ะ พูดไม่คิดคำพูดของเขาอะหลายๆครั้งคือเข้ามาแล้วแบบแทงคุณมากๆจนทำให้คุณท้อทำให้คุณร้องไห้หลายครั้งมากๆคุณเสียใจเพราะคนคนนี้มาเยอะมากๆนะคะ มันเหมือนกับ เขาเองอะก็ไม่รู้หรือว่าไม่ได้นึกถึงด้านที่เขาเองก็ทำร้ายคุณนะเขาคิดถึงแต่ด้านดีๆที่เขาได้รับจากคุณมาโดยตลอดแล้วเขาก็คิดว่าตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะไปต่อยากนิดนึงนะคะต้องใช้ความรักมากๆต้องใช้ความรู้สึกว่าแบบ อยากไปต่อมากๆถึงจะไปต่อได้อะอืม เพราะดูจากไพ่แล้วตัวของคุณเองก็ออกแนว คือยังรู้สึกดีกับคนคนนี้อยู่นะ แต่ก็ ไม่ได้มองเห็นว่าจะมีอนาคตระหว่างเราสองคนมากขนาดนั้นนะคะ คุณเริ่มที่จะเปิดโอกาสให้คนอื่นๆได้เข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นน่ะ คุณไม่ได้แบบยึดติดแค่คนคนนี้อยู่แค่คนเดียวละ เพราะคุณอย่างที่เราบอก คุณรู้แล้วว่าตัวเองก็มีดี และคุณก็เห็นว่า เออ ก็มีคนอื่นๆที่พยายามที่จะเข้ามาให้โอกาสคุณ พยายามที่จะมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนกัน ไม่ได้มีแค่คนคนนี้ที่อยู่ในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเขายังทำนิสัยแบบนี้ต่อไป เรามองว่าเชือกที่มันเคยแบบตึงอะตอนนี้มันจะเริ่มที่จะขาดไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าความอดทนของคุณจะหยุดเมื่อไหร่ หยุดเมื่อไหร่ก็คือจบไม่ไปต่อละ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนอีกต่อไป ตอนนี้มันอยู่ที่คุณคนเดียวว่าคุณจะยังโฮมันได้อยู่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ Receptivity ความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ได้มีความยุติธรรมกับคุณเลยนะ มันมีการให้และมันมีการรับที่มันสวนทางกัน คุณเนี่ยเมื่อก่อนคือให้มาโดยตลอด คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการใครสักคน คุณอยู่ตรงนั้นให้เขาเสมอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการใครสักคนน่ะ เขาไม่เคยอยู่ให้คุณเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันนะที่ทำให้คุณเสียใจ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ บางทีเราให้ความสำคัญกับคนผิดคนน่ะนะ เรากลับไปเจอกับครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างที่เขาหยิบยื่นกำลังใจ หรือเขาคอยอยู่กับเราในช่วงเวลาที่เราต้องการกำลังใจตรงนั้นน่ะมากกว่าที่จะเจอคนคนนี้อยู่ในชีวิตของเรา Pay attention to the red flags นะคะ ดูสิ พอหลังจากที่คุณเนี่ยมีสติมากขึ้น คุณเริ่มที่จะใช้สมองในการนำทางนะคะ แทนที่จะใช้หัวใจ คุณก็เริ่มสังเกตเห็น เอ่อ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเป็นสัญญาณเตือนนะคะ แล้วเรามองว่าคุณก็ไม่ได้ ไม่ได้ละเลยตรงนั้นอะ พอหลังจากที่คุณสังเกตแล้ว พอมันไม่เฮลตี้แล้วคุณก็พยายามมองแล้วว่า อืม ดูๆแล้วความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันมั่นคงเลย หรือว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันจะสามารถแบบ จริงจังได้อะนะคะ อืม มันค่อนข้างชัดเจนเลยแหละว่า ว่าตอนเนี้ยเหมือนคุณพอได้ พอได้เริ่มเห็นสัญญาณเตือนหนึ่งครั้งละ มันก็จะเริ่มเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ Flirt นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาจะพยายามดึงคุณกลับมานะ ตอนที่คุณพยายามที่จะเงียบนะคะ เขาก็ยังจะแบบพยายามหาเรื่องเข้ามาแบบติดต่อ หรือว่าพยายามหาเรื่องเข้ามาใกล้ชิดคุณ ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะไปจากเขาได้ เขารู้ว่าว่ามัน toxic นะ แต่ว่าคนคนนี้อย่างที่เราบอก คุณคือคนที่ดีมากๆในชีวิตของเขา และเขาเองก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไป แต่ก็ไม่สามารถให้อะไรได้มากกว่านี้นะคะ Wedding เอ๊ะ บางคนที่เขาไม่สามารถให้อะไรคุณได้ เป็นเพราะว่าเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่าที่มันมีความจริงจังมากกว่า บางคนออกแนวแบบเป็นครอบครัวกันแล้ว แต่งงานมีลูกอะไรเงี้ยกันแล้วนะคะ แล้วก็มาให้ความหวังกับคุณน่ะ เดี๋ยวสิ ออกแนวเหมือนบางคนออกแนวพูดประมาณว่า เออเนี่ยเลิกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความจริงยังไม่ได้เลิก ด้วยหรือเปล่า ก็เลยทำให้ตัวของคุณเสียใจหนักมากอย่างที่เราบอกอะนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะ เป็นไปได้อีกเคสหนึ่งเลย อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับความสำคัญ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคนที่ เอ่อ มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้นะคะ ออกแนวเป็นเหมือน roller coaster เลย คือ สาม วันดี สี่ วันไข้มากๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะ เรารู้สึกว่ามันออกแนวเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาสะสมเกิดขึ้นแล้วไม่ได้รับการแก้ไข ต่อให้คุณจะมีความสุขมากๆกับความสัมพันธ์ มันก็ยังมีเรื่องตรงเนี้ยที่มันคอยวนเวียนรบกวนจิตใจอยู่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ มันก็คือการที่เรารู้สึกว่า ในหลายๆความสัมพันธ์น่าจะเคยเจอกันมาก่อน ก็คือเรื่องของการที่เรารู้สึกสบายใจมากจนเกินไปในความสัมพันธ์ จนทำให้มันไปทำร้ายจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวคนรักของคุณก็ได้นะคะ ที่เขารู้สึก comfortable มากๆ รู้สึกสบายใจมากๆกับในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขารู้สึกว่าเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่ แล้วด้วยความที่ความสัมพันธ์มันมีความ stable มันมีความมั่นคงแบบมากๆเลยอะ มันทำให้คนคนนี้เขาคิดว่าต่อให้เขาจะทำอะไรแย่แค่ไหน คุณก็ยังรับเขาได้ ต่อให้มันจะมีอะไรเกิดขึ้น คุณจะไม่มีทางทิ้งเขาไป มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าต้อง ต้องแก้ไขตัวเองอะ เขารู้สึกว่าคุณสามารถรับเขาได้ในด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดี มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็มีความ expect อะว่าเออ คุณต้องรับตรงเนี้ย ข้อเสียของเขาตรงเนี้ยให้ได้ ถ้ารับไม่ได้อะ มันก็ไม่ได้รักกันจริงนี่ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น มันเป็นใน mindset ตรงเนี้ยที่ทำให้ คุณสองคนทะเลาะกันบ่อยๆนะคะ แล้วพอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บ มันก็ออกแนวพยายามที่จะเข้ามาคืนดีกัน แล้วไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาแบบจริงจัง มันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาเนี่ยมันวนลูปอะ คือมันก็เกิดขึ้นจบลง เกิดขึ้นจบลง อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ แต่ไอการที่มันเกิดขึ้นแล้วจบลง เกิดขึ้นจบลงตรงเนี้ยนะคะ มันกลายเป็นว่ามันกลับมาทำร้ายจิตใจเราอะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า ทุกครั้งที่มีปัญหาเกิดขึ้น เราต้องการการแก้ไข เราไม่ได้ต้องการการแก้ตัว มันก็เลยกลายเป็นว่า เราเริ่มที่จะหมดความอดทนนะคะ ตัวของคุณน่ะออกแนวเหมือนกับมีความผิดหวังอะ ดูสิ มีความผิดหวัง มีความเสียใจ คุณรู้สึกว่าทำไมถึงคำพูดไม่เป็นคำพูด เคยบอกเอาไว้ว่าจะแก้ตัว หรือว่าเคยบอกเอาไว้ว่าจะทำหนึ่งสองสามสี่ก็ไม่ทำสักที จนทำให้คุณเนี่ยต้องรอเก้ออยู่บ่อยๆ มันกลายเป็นความผิดหวัง มันกลายเป็นความเสียใจ มันกลายเป็นความรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วเราจะไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้ได้อีกไหม เพราะว่าเรื่องแค่นี้ยังทำให้ไม่ได้เลย มัน มันกลายเป็นความรู้สึกแบบนั้นไปนะคะ แต่ถามว่าคนรักของคุณเนี่ยทำให้คุณมีความสุขไหม เรื่องที่ดีของเขาก็มีเยอะ เขาก็ยังทำให้เรามีความสุขอยู่ แต่เรื่องที่เราต้องการให้เขาแก้ไขจริงๆอ่ะ มันไม่ได้รับการแก้ไขเลยไง มันก็เลยทำให้เราเหมือนกับยังติดอยู่ในลูปตรงนี้เหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเราก็เลยอยากให้คุณทั้งสองคนลองหาจังหวะดีๆแล้วมานั่งคุยกันหน่อยดีกว่า ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะดูแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่แก้ไขปัญหาเรายังปล่อยให้มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอีกต่อไป มัน มันน่าจะเป็นอะไรที่ยากพอสมควรในการไปต่อในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะในเรื่องของความเชื่อใจในเรื่องของความแบบ trust ตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเนาะ เอ่อ โดยทั่วไปอ่ะเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันโอเคแหละ แต่ว่า ออกแนวอย่างที่บอกมันมีความขรุขระจาก ความ comfortable ที่มันมีมากเกินไปนะคะ ถ้าแก้ได้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะ smooth มากกว่าเดิมมากๆเลยนะ เอ่อ ส่วนในตอนนี้นะคะ คนที่มีความ official กันแล้วนะ คืออาจจะมีการแต่งงานจดทะเบียนสมรส official กันแล้ว สร้างครอบครัวกันแล้ว ตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ถ้าใครนะที่กำลังรอคอยว่าเอออยากที่จะขยายครอบครัวอยากที่จะมีน้องอะ่ะ ในช่วงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีตรงนั้น แต่ไอ้ตัวข่าวดีตรงนั้นอ่ะมันจะมาหลังจากที่คุณออกแนวต้องผิดหวังมาหลายๆครั้งอะเราถึงจะมาได้ข่าวดีนะคะ แต่อย่างน้อยมันก็ยังมีข่าวดีเข้ามาเนาะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ยังไม่ได้มีอะไรที่ทำเป็นแบบ official กันนะคะ เอ่อ ในช่วงนี้เนี่ยมันจะเริ่มมีการคุยกันถึงเรื่องของการสร้างครอบครัว แต่ต้องบอกก่อนนะว่าการคุยกันในครั้งนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างมีความขรุขระพอสมควร เพราะคุณสองคนมี mindset มีความต้องการที่ค่อนข้างต่างกันมากๆเลยนะคะ แล้วมันออกแนวเหมือนกับ พอต้องมาคุยกันจริงๆแล้วอะมัน มันยังไม่ลงรอยอะแล้วอย่างที่เราบอกคือปัญหาที่คุณมีคือการที่ มีหนึ่งคนนะคะที่เขา comfortable มากๆ ที่เขารู้สึกว่า เออ ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ไขอะไรในตัวเอง ถ้าเธอรักฉัน เธอต้องยอมรับข้อเสียของฉันให้ได้ มันมี mindset แบบนี้อยู่ มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ จะเอายังไงต่อไป ถามว่ารักไหมรัก มีโมเมนต์ที่ดีๆ มีความสุขเยอะแยะมากมายด้วยกันก็จริง แต่จะให้ทนกับ mindset ตรงเนี้ยต่อไป มันก็ออกแนวแบบเหนื่อยอะนะคะ มันเริ่มที่จะรู้สึกว่า <sighs> จะเอายังไงต่อไปดีนะ อะไรอย่างนี้อยู่ เต็มไปหมดเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็ออกแนว ต้องคิดมากพอสมควรเลยอะว่าจะเอายังไงต่อ ก็อย่างที่เราบอกคือ ช่วงเนี้ยคือมันเป็นช่วงที่ต้องคุยกันแล้วล่ะว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์ คือต้องมีการแก้ไขจริงๆ เพื่อที่จะไปต่อนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะว่าเขามีอะไรที่จะบอกเรา สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้ Sacrifice มันต้องมีการยอมเปลี่ยนตัวเอง ต้องมีการเสียสละจริงๆนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ยมันถึงจะยืนยาวได้นะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ยอมปรับปรุงตัว ต่อให้รักกันแค่ไหนความสัมพันธ์ก็ไปต่อข้างหน้าไม่ได้ Passion คุณทั้งสองคนมีความรัก มีความผูกพันให้กันนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยต่อให้จะทะเลาะกันแค่ไหน แต่โมเมนต์ที่ดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่คุณเคยมีให้กันเนี่ยมันยังคงอยู่ แล้วมันทำให้คุณนะคะ ยังไม่อยากที่จะเดินออกไปจากกัน คุณยังอยากที่จะมีภาพที่มันสวยงาม ยังอยากที่จะเป็น Ten of Cups อย่างนี้อยู่ ยังอยากที่จะอยู่ด้วยกัน ยังอยากที่จะมีโมเมนต์ที่ดีด้วยกัน ในปีนี้ ในปีหน้า แล้วก็ปีต่อๆไปนะคะ Retreat นะคะ ไพ่แนะนำนะ อยากที่จะให้คุณสองคนเนี่ยมีการทำความเข้าใจ แล้วก็มีการคุยกันว่าเออเราจะเอายังไงต่อนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความรีแลกซ์มากขึ้น แล้วก็ไปในทิศทางที่มันมีการ give and take ที่มัน balance มากกว่านี้อ่ะ มันไม่ใช่การที่แบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความคาดหวังว่าเอ้ย ฉันน่ะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่ ส่วนเธอก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็นสิ อะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันไปในทิศทางนั้นไม่ได้นะคะ มันต้องไปในทิศทางที่คนสองคนรู้สึกตามกันว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยเราสองคนน่ะ เราทั้งให้แล้วเราทั้งรับในทิศทางที่มัน พอๆกันนะ ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าโดนเอาเปรียบนะคะ Engagement เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มันมีการให้แล้วก็มีการรับที่เหมาะสม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ยมันจะสามารถที่จะมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมได้ แล้วก็สามารถไปใน step ที่มันไกลกว่านี้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับครึ่งเดือนหลังยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ อยากให้ทุกคนนะคะฟังแบบสนุกสนุก ถ้าวันนี้เนี่ยการพยากรณ์ออกมาแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะ ก็ขอให้คิดซะว่าเออฟังไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยก็อย่าไปซีเรียสกับมันมากๆ ให้ใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมเยอะๆนะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Bobbi's Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกันในวันนี้ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ